สวัสดีครับ ผมนาย Natthapong Phonsud วันนี้จะมาทำรายงานทดลองที่ สิบสาม
ปิด
การควบคุมสัญญาณไฟต่างๆนะครับ
ออก
เจอไอ้นี้อยู่
ครับผมต่อไปเป็นการ
แรกอยู่ตรงอยู่นี่อยู่ใต้
เราเปิดโปรแกรม ซี เอ็กซ์ โปรแกรมนะครับ
ออกไม่ออนอีกแล้วเนี่ย
อันนี้คือวงจรที่เขียนในใบงานที่ สิบสาม นะครับ
ยังไงมันนะ
อันนี้ก็เปิดเป็น ซี เอ็กซ์ Designer ต่อไปจะเป็นการทดลองครับ
Variety of Liquid Bending มันจะไว้ไหนเว้ยมึงต้องตามให้ทันเว้ย
ครับ
สวัสดีครับ
ตามวงจรที่เขียนไว้นะครับ
นายสุภาพสองครับวันนี้ทำการทดลอง
เมื่อ กด สตาร์ทนะครับไฟ
วงจร ที่เก้านะครับ
จะขึ้นที่เก้า
วงจร
แปด
การควบคุมเครื่องผสมของเหลว
เจ็ด
Automatic
แอล หก ครับ แอล ห้า นะครับ
ที่
แอล สี่ ครับ แอล สาม
Control ครับ
แอล สอง แอล หนึ่ง ครับ จะขึ้นจากท้ายไปบนนะครับ แล้วก็จะดับที่เลขคู่ครับ เริ่มที่ แอล สอง นะครับ ต่อไป แอล สี่ ครับ แอล หก ครับ แอล แปด ครับ
มาทำการทดลอง
แล้วเริ่มที่เลขหนึ่งครับ ดับ แอล หนึ่ง แอล สาม แอล ห้า แอล เจ็ด แล้วก็ที่ แอล เก้า ครับ ครับผม มีเพียงเท่านี้ครับ
เริ่มต้นไม่มีของเหลว
แล้วผมขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ครับ